สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทที่ 1 อินโฟกราฟิกคืออะไร
บทที่ 1 อินโฟกราฟิกคืออะไร
1. ความหมายของอินโฟกราฟิก 2. ทำไมต้องใช้อินโฟกราฟิก และ 3. ประเภทของอินโฟกราฟิกค่ะ หลายๆ คนคงรู้จักและเคยได้ยินคำว่าอินโฟกราฟิกอยู่บ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่นั้นยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของอินโฟกราฟิกนั้นคืออะไรใช่ไหมคะ อินโฟกราฟิกนั้นมาจากการผสมคำระหว่าง Information และ Graphic ค่ะ
Information หมายถึง สารสนเทศหรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวความเคลื่อนไหว ข้อมูลความรู้ ไอเดีย ข้อมูลสถิติ การรายงานผลต่างๆ และการรายงานเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ เป็นต้น กราฟิก หมายถึง ภาพในรูปแบบดิจิทัล ซึ่งสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ หรือภาพที่แสดงผลผ่านคอมพิวเตอร์ รวมถึงอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกัน เช่น แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน เป็นต้น
เมื่อรวมกันแล้ว อินโฟกราฟิกหมายถึง การนำความรู้หรือข้อมูลมาสรุปเป็นสารสนเทศ โดยใช้ภาพกราฟิกเป็นเครื่องมือสำคัญนั่นเองค่ะ
ทำไมต้องใช้อินโฟกราฟิก
ทำไมต้องใช้อินโฟกราฟิก ในยุคที่สมัยเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทต่อชีวิตมนุษย์ การรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทำได้อย่างสะดวกสบาย เพียงแค่คลิกผ่านอินเทอร์เน็ต การแข่งขันกันด้วยข้อมูลเพียงอย่างเดียวไม่อาจทำได้อีกต่อไป ดังนั้นการนำอินโฟกราฟิกมาประยุกต์ และใช้ประกอบความหรือนำเสนอข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงโปรโมชั่นสรรพคุณของสินค้าและบริการต่างๆ จึงกลายมาเป็นหนึ่งในทางเลือกยอดนิยม ที่องค์กรรัฐและองค์กรเอกชนทั้งขนาดใหญ่และขนาดย่อม ให้ความสนใจกันมากยิ่งขึ้น
1. สรุปข้อมูลในปริมาณมากให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ช่วยให้สามารถสื่อสารสิ่งต่างๆ ที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม 2. การใช้ภาพช่วยให้น่าสนใจและจดจำได้ดี มนุษย์สามารถจดจำภาพและสีได้ดีกว่าคำพูดหรือข้อความ 3. เหมาะสำหรับการให้ข้อมูลในหลากหลายประเภท การนำเสนอข้อมูลผ่านอินโฟกราฟิกไม่จำกัดว่าต้องเป็นข้อมูลเชิงสถิติเพียงอย่างเดียวเท่านั้น 4. สะดวกในการเผยแพร่ ผู้คนสามารถรับรู้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนภายในภาพเดียว โดยไม่จำเป็นต้องกดเข้าไปอ่านเพิ่มเติม ประเภทของอินโฟกราฟิก 1. แบบภาพนิ่ง Static Infographic 2. แบบมีปฏิสัมพันธ์ Interactive Infographic 3. แบบภาพเคลื่อนไหว Motion Graphic 1. แบบภาพนิ่ง เช่น แผ่นพับ โปสเตอร์ หนังสือภาพ หรือเป็นส่วนหนึ่งในบทความนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์ ภาพกราฟิกประกอบข่าวโทรทัศน์ ซึ่งพร้อมส่งในสื่อดิจิทัลได้ง่าย เช่น ส่งผ่านอีเมล การนำไปใช้ประกอบบทความในเว็บไซต์ การส่งต่อในโซเชียลมีเดีย เช่น LINE Facebook Instagram เป็นต้น อินโฟกราฟิกประเภทนี้จะไม่มีการแบ่งหรือปรับปรุงเนื้อหา 2. แบบมีปฏิสัมพันธ์ Interactive Infographic เหมาะกับการบรรยายข้อมูลที่มีปริมาณมากและซับซ้อน ผู้อ่านสามารถอ่านข้อมูลเชิงลึกได้ ผู้สร้างชิ้นงานสามารถเปลี่ยนแปลงเนื้อหาหรือปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันได้ และนี่คือตัวอย่างค่ะ 3. แบบภาพเคลื่อนไหว Motion Graphic เป็นการสร้างภาพกราฟิกให้มีการเคลื่อนไหวได้หลายมิติ แตกต่างจากแอนิเมชันตรงที่ไม่มีตัวละครเป็นตัวดำเนินเรื่องหรือมีบทพูดและตัดฉากสลับเหมือนภาพยนตร์ แต่จะเป็นการสร้างการเคลื่อนไหวให้กราฟิกและใช้การพากย์เสียงประกอบ แม้ว่าอินโฟกราฟิกประเภทนี้จะมีประสิทธิภาพมากที่สุด เนื่องจากสามารถดึงดูดให้ผู้ชมรู้สึกมีส่วนร่วมได้มากกว่าแบบภาพนิ่งและมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบได้ แต่การออกแบบชิ้นงานจะยากขึ้น ต้องใช้เครื่องมือเพิ่มขึ้น หมายความว่าค่าใช้จ่ายในการสร้างชิ้นงานจะเพิ่มขึ้นตามค่ะ
สำหรับการสอนในบทที่ 1 นั้น ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ และไปเจอกันต่อในบทที่ 2 ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ